ไหนมะขาม ได้เยอะไหม ได้เยอะไหมมะขามอ่ะ เอาป้าหนิงทำที่นี่เสร็จแล้วนะพี่ปา เออ ตายไปดีกัน ลงได้ไหม
เนี่ยใช้ขาแบบสูตรไอ้นี่ เนี่ยประตูบ้าน สูตรเดียวกันกับอันนั้นนั่นแหละ มันติดจริง
ๆ มันไม่ติด แล้วลุกขึ้นได้ยังไงอ่ะ ฮะ
อยากกินแล้ว
เร็วๆ เร็วๆ เร็ว
อยากกินแล้ว
ก็ลงมาพี่ฟ้าเมื่อกี้สิ
ไปพี่ฟ้าไป กินบนต้นไม้
เออ
อยู่อันเนี้ย
ไหนพี่เบนไหนดูสิมะขาม โอ้ มะขาม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มมะขาม
แกะเลย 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 แม่ลงไม่ได้อ่ะ แม่แกะไงอ่ะ แม่แนนแกะให้หน่อย
แกะเลย หักเลย เออ
หวานไหมครับเนี่ย
หวานมาก
ไปเดี๋ยวกิน
อันไหนเนี่ยหวานไหม หวานไหม หวานไหม ดูสิ
แล้วทางนี้ แล้วก็กิน
อือหือ
หวานหวาน
แต่แม่แกะยังแกะไม่เป็นอ่ะ ขอช่วยหน่อย
แม่ไม่ได้แกะ แม่กินทั้งเปลือกเลย
กินได้เหรอ นี่ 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 เบน เบน เบน
เออ ขยับมา
ไม่อร่อยเลย
เออ
หมูก็เลยโอ้
น้อย
เดี๋ยวๆ เหลืออีกคนนึงที่ยังลงไม่ได้
รอบหนึ่ง เออ น้อยขึ้นรอบที่สองแล้วนะเนี่ย รอบแรกลงได้นะ
รอบแรกยังไม่ได้ขึ้น
ยังไม่ได้ขึ้นเลย
อ๋อ เจ๊ไม่ได้ขึ้นเหรอรอบแรกอะ เหรอ
เพื่อนเขาได้กินแล้วนะ
พี่น้ำอยู่ไหน
หวาน
ลงไม่ได้
เออ เออ นาบี
ฝักใหญ่มาก
อร่อยมากพี่บี อร่อยมาก
โอ้
อุ้ยเจ๊
เนี่ยพี่บี
เออ
ไม่กินแล้ว
อร่อย
นี่คือลูกอะไร มะขามป้อม ไม่ใช่
ดูเจ๊ๆ อ่ะ ทูๆ เจ๊ๆ อ่ะ มาค่ะ
เอ้ย ไม่ไหว
เอ๊ะ เอาคุณเจ๊ เอ๊ะ เอามาค่ะ
เลยอ่ะ มันหวาน
เออ เนี่ย เอาตูดดันนี่ไว้
หวานไหม
นั่นแหละ เอาขาลง
อย่าแล้ว สีแล้วไป
เย้
นายาหมูนะจ๊ะยายา
มะขามป้อมก็อร่อยจริง เอ๊ะ คุยอะไรดูดูที่ละพลอนพอเทมันนี่เตเนาะ
มีแค่ตะวันอีกไหม อยากกินอีกอ่ะ
ไม่มีแล้วค่ะ
เทมันนี่เตเนาะ
เหมือนในคลิปที่แบบเก็บต่อพี่ฟ้าที่เขากินในสวนมีพริกเกลือ
ลงได้
อยากกินน้ำส้ม
ไม่มีแล้วค่ะ
กินน้ำส้มนะ ขอแก้วหน่อย โอเค ตอนหน้าก็ขึ้น
อ่ะ หมูมาละ หมูมาละ
ไม่กินแล้วมั้ง เป็นยังไงคะ เปรี้ยว อร่อย
เปรี้ยวไหม
เบอร์มันไม่เอาพี่บินนี่ เบอร์มันไม่เอานี่
ฟ้าโคตรชอบอะ หนูไปเอาน้ำเขียวมานะแม่
ฮะ จะเอาน้ำเขียว
ไปหามาไป
เดี๋ยวถ้าช้าก็ถึงรอคือถามเรา
มีทุกรสชาติ โอ้ แล้วจะลงทำไม
ขึ้นไปใหม่
ส้ม
ก็ลงมาเจอก็ไม่ได้
ขึ้นไปใหม่แล้วก็ลงมาไม่ได้ก็พ่อไม่อยู่นะ กระโดดลงมาเลยนะ
เอาเจ้าจะได้หา
ที่ไหนคาเฟ่ก็ได้มาไหนมายาเกาคาเฟ่
เอ้า พี่เบนเบลหล่ะนี่
ดูมันพี่ฟ้า
ได้ปุ๊
ชอบมาก
ไม่มีแล้ว เอาน้ำโคตรมา
โอเค
อันนี้ก็หมู เขาถ่ายกล้อง มันเข้ากล้องเต็มๆ
เหรอ
เดี๋ยวกินนมคนละกล่อง
ดูน้องฟ้า
ไหนอะแพรมาแพร
แม่กินทั้งเปลือกได้เหรอ
ได้
กินได้ กินเปลือกได้
เออ แม่ไปแล้ว
เนี่ย นี่แพรอาขายที่ไหนเนาะ
มาดูมึง มาดูปุ๊ปี้นะ แม่ปุ๊ปี้มึง
เอ๊ะ จะแม่เนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ อยู่ ตอนนี้เนี่ย
เอาฝาอังเนี่ย
อันดอมีเนาะ อัน วิธีเธอเธอละชายแบบเจ็บแบบก็
วิทานูนะเสียเนี่ย
เออ มามีหัวมันนานๆ เนาะ
เออ เกินจากการเนี่ย
เปรี้ยวไหม ไม่ค่อย
มาเป็นแม่อาย อันนู้นมองไง นายาหมู อันนู้นมองไง กูแต่ เดี๋ยวมันคลาย มันคลายอ่ะ
แม่ขอน้ำหน่อยแม่ น้ำอยู่ไหน
น้ำอยู่ที่พ่อ
เนี่ย ขอดื่มแป๊บเดียว
เออ ให้พี่เขากินเอง
กลิ่นที่ขึ้นจมูก
หอมมากเลยนะ
พ่อน้ำมา เอ้า ไม่มีน้ำโค้กแล้วเหรอ
แม่ไปกับเราอันนี้
นี่
กล้ากล้ามองหน้าละ
แม่ มันออกเหรอ
กล้ากล้ากระโดดกันมา
ที่นั่นนะ
แม่ กินได้
จะเอาขนม คนละหนึ่งถุง นมคนละหนึ่งกล่อง เดี๋ยวกินนมด้วยนะน้อง
กินบนต้นไม้
เดี๋ยวจะนั่งกินข้างบนได้
แม่ก็แม่ที่ก็มา
ยัง
แม่อยากกินน้ำโค้กอะ
พ่อ กินกาแฟไหม โอนะ โคเจรอมเนี่ย เดี๋ยวพี่
ก็ละเนี่ย
แก้วก็เลย ไม่ได้กินกับเปลือกเลยลูก
หวานเจี๊ยบ
พี่ฟ้าอร่อยไหม
อร่อยมากครับ ทั้งหมดเอาอยู่แล้ว
ไหนก็ดึงงี้ดิ เนี่ย ลูกเบอร์ให้
อาจารย์เบอร์ป่ะมึงนะ มึง ฮะ ไม่ใช่อาจารย์เบอร์
น่ากิน
ทิ้งเลย
เนี่ย มา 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 อมยังไงเหรอ
กัด
บองอะ บอง
ไม่ต้องโค้ก
เจ๊ก็เจ๊ ดาที่มาบอง
น้องนี่ไงพ่อให้ น้อง อ่ะ ไป ไปไหนก็ไป ไป